ให้ขายหุ้น
ปตท
ของปตทที่รัฐถืออยู่ โอ้ อันนี้น่าสนใจนะ ทำไมพี่เตาถึงเสนอแบบนี้ แต่เชื่อว่าถ้ามีการเสนอออกสาธารณะจริงๆ มันต้องมีเสียงคัดค้านแน่เลย พี่ใหญ่ใช่ไหม
มันมันอ่ะมันคงจะต้องมีข้อดีข้อเสียแหละครับแต่ทีนี้อย่างที่บอกคุณตา การตัดสินใจในการ เอ่อจัดการบ้านเมืองในแต่ละเรื่องเนี่ยเอ่อข้อเสียต้องน้อยกว่าข้อดี ถ้าข้อดีมันมากกว่าแล้วมันจำเป็นจะต้องทำก็คงต้องทำแต่ทีนี้ไม่รู้ว่า ขายแล้วทีนี้จากนี้ไปเรื่องของพลังงาน ใครจะดูแลนะครับใครจะมา เอ่อทำอะไรต่างๆแล้วก็ที่ผ่านมาสมมุติยกตัวอย่างเอาเอาเข้าจริงสมมติรัฐบาลอ้าวเห็นด้วยกับที่พี่เตาบอกว่าจะไป ไปขายรัฐวิสาหกิจบางรัฐวิสาหกิจล่ะ คำถามคือแล้วจากนั้นไอ้กิจการที่รัฐวิสาหกิจทำอยู่เนี่ย ใครจะทำต่อหรือจะกลายเป็นของเอกชนไปร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือวันนี้กระทรวงการคลังหรือรัฐบาลเองก็เข้าไปถือหุ้นใน รัฐวิสาหกิจและบริษัทเอกชนใหญ่ๆเยอะนะครับโดยเฉพาะบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ๆเช่นซีเมนต์ไทยอะไรเป็นต้น ก็ก็ต้องมาดูฮะเพราะว่าพูดถึงการลงทุนนะฮะ
ซีเมนต์ไทยไม่มีครับ
มีไหมฮะไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับ ผมผมพูดถึงขอกลับมา
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
เรื่องของ คืองี้ครับ การที่รัฐถืออยู่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระทรวงคลังและกองทุนวายุภักษ์เนี่ย ปตทใน Market Cap ประมาณล้านล้าน เพราะฉะนั้นถ้าขายหมด ก็จะเป็นเรียกว่าการแปรรูปโดยสมบูรณ์ นั่นก็คือให้ตลาด เข้าไปจัดการใช้ governance ของตลาด ในการควบคุมดูแล รัฐจะสั่งไม่ได้ คืออย่างนี้ครับ ปกติในรัฐก็สั่งไม่ได้อยู่แล้วนะ พอเข้าตลาดไปครึ่งหนึ่งเนี่ย มันก็เท่ากับจะทำอะไรก็ต้อง เห็นประโยชน์ของผู้ถือหุ้นส่วนย่อยด้วย แต่ทุกวันนี้มันก็ยังแทรกแซง แต่ไม่ใช่แทรกแซงเอามาสนองนโยบายรัฐนะครับ แทรกแซงเอามาสนอง อำนาจของ นักการเมืองและข้าราชการประจำ ฝากโปรเจกต์ฝากอะไรกันเยอะแยะ ทำให้เกิดสองเรื่องครับ ยังหวง monopoly status ที่มีอยู่ ใน รัฐวิสาหกิจนั้นๆ เช่นที่เขาวิจารณ์เรื่องท่อแก๊ส เวลาถ้าเราจะขายหมดเราก็ต้อง เขาเรียกบอกว่าเปิดให้เกิดการแข่งขันเสรีในทุกกิจการที่รัฐวิสาหกิจนั้นดำเนินอยู่ แล้วก็ขายให้ตลาดไปแข่งขันกัน ข้อดีของมันก็มันพิสูจน์แล้วนะ ว่า Market Governance เนี่ยมันดีกว่า State Governance มันลดรั่วไหลได้มากกว่า เพิ่มประสิทธิภาพได้มากกว่า ลด ไอ้ Monopoly ซึ่งเป็นตัวถ่วง ได้มากกว่านี้ รายละเอียดมันจะวิชาการหน่อย อันนั้นก็คือผลพลอยได้ อย่างผมขออนุญาตเล่า อย่างที่แทชเชอร์เขาแปรรูปรัฐวิสาหกิจใน อังกฤษเนี่ยเขาขายเหลือศูนย์ทุกอันเลยนะ เพราะฉะนั้นมันทำให้บริษัทรัฐวิสาหกิจที่ ไม่มีประสิทธิภาพกลายเป็นบริษัทระดับโลก ที่ออกไปแข่งทั่วโลกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น British Petroleum British Gas British Telecom British Airways อะไรอย่างนี้เป็นต้น ยังชื่อ British อยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นของรัฐแล้ว ของเราถ้าทำอย่างนั้น ผมจะบอกให้อันที่หนึ่งเลย จะได้เงิน หกแสนกว่าล้าน ซึ่งก็เอาไปเหลือจากโปรเจกต์นี้ครับ เหลือจากโปรเจกต์นี้ อันที่สอง หนี้สาธารณะ ซึ่งตามนิยามหนี้สาธารณะของไทยเนี่ย รัฐหนี้รัฐวิสาหกิจถือเป็นหนี้สาธารณะ หนี้สาธารณะของกลุ่มปตท.ประมาณหนึ่งล้านล้าน ก็จะออกจากหนี้สาธารณะ และใครที่กังวลว่าหนี้สาธารณะขึ้นไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันหายไปทันที แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าทำอันนี้ นะครับ ซึ่ง แต่ทำไม่ต้องทำทีเดียวนะ ทำทีเดียว หกแสนล้านมันมากไป มันก็ค่อยๆทยอยทยอยทำ ระยะสั้นไม่เป็นไรครับ เพิ่มหนี้ไปก่อน ถึงแม้อาจจะดูเหมือนเกินเพดาน แต่มันเป็นการเกินชั่วคราว ถ้ามีแผนชัดเจน เครดิตเรตติ้งก็จะไม่เสีย แผนชัดเจนว่าจะคืนยังไง โอเคครับ อันนี้คือแนวคิด แต่ again นะครับ ไม่ได้แปลว่าผมสนับสนุนนโยบาย ห้าแสนล้านนั้นนะครับ แต่ถ้าจะทำ ทำยังไงถึงจะเกิดผลกระทบได้น้อยที่สุด เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย ก็ต้องใช้หนี้สาธารณะทั้งหมด
ความพี่เตาเนี่ยถ้าบอกขายปตทหมายถึงว่า รัฐบาลต้องขายหุ้นในส่วนที่รัฐบาลถืออยู่ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นกองทุนวายุภักษ์หรือกระทรวงการคลังอะไรก็ดีเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ขายออกมาหกแสนล้านแล้วตอนนี้รัฐบาลถืออยู่เท่าไหร่ฮะประมาณกี่กี่ล้านฮะ
นี่แหละครับ ประมาณเนี้ย ถืออยู่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
คือ คือขายหมดเลยใช่ไหมฮะ
มันก็ประมาณหกแสนล้าน แต่เวลาขายไม่ต้องขายทีเดียวครับ ขายทีเดียวไม่ได้ครับ
อืม
ค่อยๆขายแต่มีแผนชัดเจน เอางี้แล้วกันครับ ถ้าใครจำได้ สมัยเลือกตั้งครั้งที่สอง เดี๋ยวนะ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นโยบายของเพื่อไทย คุณทักษิณประกาศเลยนะครับว่าถ้าใครไม่สนับสนุนเรื่องแปรรูปรัฐวิสาหกิจไม่ต้องเลือกผม ถ้าใครจำได้นะ ซึ่งอันนั้นแต่ว่าคุณทักษิณเองก็ ทุกคนมีข้อจำกัดนะฮะ เพราะว่าการที่จะแปล ปรับปรุง governance ของรัฐวิสาหกิจ มันก็โดน fraction ภายในพรรคเองก็ค้านนะครับ เพราะในพรรคก็มีหลายมุ้งนะ มุ้งที่ ยังอยากจะจัดการรัฐวิสาหกิจก็มี นะฮะ คำว่าอยากจัดการเนี่ย ผมขออนุญาตใช้คำนี้ ไม่ได้แปลว่าชั่วเสมอไปนะ จัดการเพื่อเป็นเครื่องมือนโยบาย ต่อให้หวังดีก็ต้องจัดการครับ